สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนเอ่อเสื้อแดงแล้วก็ผู้รักประชาธิปไตยที่อยู่ในโซเชียลทุกท่านนะครับเอ่อผมไลฟ์ Facebook สดนะครับจากเอ่อ บริเวณหน้ามหาลัยธรรมศาสตร์นะครับแล้วก็ที่ติด กับท้องสนามหลวงนะฮะคือจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เอ่อท่านใดที่รับชม การไลฟ์อยู่เนี่ยรบกวนแจ้งด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะฮะเวลาประมาณบ่ายสามโมงเศษๆนะครับที่ บริเวณท้องสนามหลวงนะฮะตอนนี้เนี่ยแดดก็ออกแล้วนะครับแล้วก็ฝนก็หยุดตกแล้วนะฮะจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่เรียกว่า ตรงฝั่งเจดีย์ขาวนะครับซึ่งอยู่หน้าประตูทางเข้าธรรมศาสตร์นะครับตรง ด้านหลังของจอที่ที่ผมแพนให้เห็นอยู่เนี่ยก็เป็น สนามหลวงนะฮะที่มีรถจอดเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็ตรงบริเวณด้านหลังของผมตรงนี้เนี่ยนะฮะก็เป็นโรงละครแห่งชาตินะครับจะเห็นว่า ตลอดสองข้างทางเนี่ยก็จะมี ประชาชนนะครับมีนักเคลื่อนไหวเนี่ยนะฮะมา สวัสดีครับสวัสดีครับมาไม่ขาดสายนะฮะแล้วก็ตรงบริเวณสนามหญ้าที่ผมกำลังไลฟ์อยู่เนี่ยก็เริ่มมีการ ตั้งเต็นท์แล้วนะครับของประชาชนที่จะมา พักค้างคืนที่นี่ นะครับ ตอนนี้เนี่ยฝนหยุดตกแล้วแดดออกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังเตรียมตัวที่จะเดินทางมาร่วมชุมนุมกับ กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์นะครับและการชุมนุมเนี่ยก็ขอให้เตรียมตัวเดินทางมาได้นะฮะและถ้าหากว่าต้องการที่จะ มาปักหลักค้างคืนนะฮะก็แนะนำให้นำ ถ้ามีเต็นท์มานะฮะได้ก็ดีนะครับแล้วก็มีเสื้อกันฝนไว้นิดนึงเผื่อไว้นะฮะเสื้อกันฝนร่มนะครับแล้วก็อาหารการกินที่นี่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับเพราะว่ามีนักเคลื่อนไหวจำนวนมากนะฮะมาตั้งเต็นท์อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ในส่วนของเต็นท์ของคุณทรายที่นำเสบียงมาก็น่าจะอยู่บริเวณที่ไม่ไกลจากนี้นะฮะตรงนี้เนี่ยผมก็ พยายามที่จะ ถ่ายทอดบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ ผู้ที่รับชมไลฟ์อยู่เนี่ยนะฮะได้เห็นว่าบรรยากาศของที่ธรรมศาสตร์ตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไร ครับด้านหลังของผมนี่ก็เป็นกลุ่มนักเคลื่อนไหวนะฮะที่นำอาหารมาแจกแต่เช้านะครับกลุ่มเส้นทางสีแดงนะครับแล้วก็มี ตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของ น่าจะเป็นเต็นท์ของนักเคลื่อนไหวนะฮะที่อยู่ด้านหลังนะครับก็จะเห็นว่าเปิดเพลงสนุกสนานเลยนะฮะแล้วก็ด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นโรงละครแห่งชาตินะครับเดี๋ยวผมจะกลับ กล้องแล้วก็จะถ่ายทอดให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับสักครู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ ที่ผมจะเดินเข้าไปนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น สนามหลวงนะครับผมกำลังจะเดินเข้าไปนะฮะและอันนี้จะเป็นรถไฟ เนี่ยอันนี้เป็นรถถ่ายทอดของสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ สวัสดีครับ <laughs> ทักทายกันนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเริ่มเป็น บริเวณท้องสนามหลวงนะฮะก็จะเริ่มเห็นมี ประชาชนมากขึ้นนะครับผมจะเดิน ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่ ท่านจะได้สัมผัสสวัสดีครับสวัสดีครับจะได้สัมผัสกับบรรยากาศของการชุมนุมเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยที่จัดโดยนักศึกษานะครับแล้วก็กลุ่มคนหนุ่มสาวนี้นะฮะซึ่งเป็นการจัดชุมนุมที่ ใหญ่ที่สุดนะครับตั้งแต่เกิดรัฐประหารมาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะฮะตรงบริเวณนี้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีการตั้งด่านตรวจนะครับเพื่อ ดูแลความปลอดภัยให้กับทางผู้ที่จะเดินเข้าไปชุมนุมนะฮะเดินเข้าไปเนี่ยนะฮะตึกด้าน ที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นธรรมศาสตร์นะฮะก็เห็นว่ามีการ รักษาความปลอดภัยที่ค่อนข้างที่จะเข้มงวดทีเดียวเลยนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมก็จะ ไลฟ์ เฟซบุ๊ก ไปเรื่อยๆเนี่ยฮะเพื่อที่จะ อันนี้นะฮะก็จะเป็นนี่ถ้าที่เห็นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มนักศึกษา นะครับซึ่งกำลังเดินทางทยอยเดินทางกันเข้ามานะครับ อันนี้แดดออกแล้วนะครับแล้วก็ ที่จะต้องน่ากังวลเลยนะครับสำหรับความปลอดภัยเนี่ยนะฮะก็จะมีตำรวจ เป็นจำนวนมากนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโบกมือทักทายหน่อยครับโบกมือทักทายหน่อยครับ <laughs> นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปข้างในนะฮะเพื่อให้เห็นภาพนะครับ ติดตามพร้อมกันนะครับชอบก็กดไลค์แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กับ เพื่อนที่รับชมอยู่นะครับตรงนี้เนี่ย <coughs> ผมก็เข้าใกล้ธรรมศาสตร์เข้าไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ จะมี ตรงนี้นะฮะที่เห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นท้องสนามหลวงนะครับ จะเป็นท้องสนามหลวงแล้วก็ เนี่ยตอนนี้ก็มีนักศึกษานะฮะพร้อมกับประชาชนนะครับคนเสื้อแดงนะฮะ จำนวนมากเลยนะครับแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ย ตอนตอนครับผม
ธรรมศาสตร์เลี้ยวฝั่งไหนนะคะ
อ่าเนี่ยฮะข้างหน้าเนี่ยครับใช่ครับตรงตรงที่ชี้มือตรงนี้นะเข้าไปเลยครับใช่ครับใช่ครับเนี่ยนะฮะก็จะมีนักศึกษาเดินเข้ามานะครับแล้วก็ถามว่า
แล้วนักศึกษาอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ
ธรรมศาสตร์ไปทางไหนนะฮะก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยผมเข้าใกล้ธรรมศาสตร์มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ทางผู้ชุมนุมเนี่ยก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับธรรมศาสตร์จะอยู่ขวามือของผมนะฮะแล้วก็ สนามหลวงจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนักศึกษาก็จะเริ่มทยอยเข้ามาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ช่วงที่ผมเดินทางมาที่นี่นะครับผมถึงที่นี่ประมาณ บ่ายโมงเศษนะครับโดยทางมาโดยทางเรือนะฮะนั่งเรือมาจากศิริราชนะครับก็ปรากฏว่า มีเหตุการณ์นิดหน่อยนะครับเพราะว่ามีเรือที่โบกธงแดงเนี่ยฮะสี่ห้าลำเนี่ยนะครับ จอดอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเพราะว่าไม่สามารถที่จะเข้ามาได้นะฮะเพราะว่าทางตำรวจเนี่ยก็ น่าจะเข้มงวดในเรื่องของการการตรวจ <coughs> การตรวจค้นนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ทยอยเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงนี้จะมีเวทีอยู่นะครับ แล้วก็ เดินเข้าไปตรงนี้ ก็จะเป็นทางเข้า สนามหลวงนะฮะผมก็จะเดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือบรรยากาศการเรียกร้องประชาธิปไตยที่ มีชีวิต มากที่สุดนะครับนับจากที่เกิดรัฐประหาร มาในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะฮะ ตอนนี้คนตอนนี้ผมกำลังจะเข้าสนามหลวงนะฮะแล้วก็ผู้คนก็เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอเคตอนนี้ผมจะเดินเข้าไปพร้อมกับทางผู้ชุมนุมนะฮะซึ่งจะเห็นว่ามีทั้งนักศึกษานะครับเยาวชนคนหนุ่มสาว จำนวนมากเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็คนเสื้อแดงซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีทั้งใส่เสื้อแดงมานะครับแล้วก็เสื้อดำมานะฮะแล้วก็ตอนนี้ผมเข้ามาถึง ในธรรมศาสตร์แล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นป้ายนะฮะขออนุญาต เป็นป้ายข้อความว่าถึงปู่มีชัยขอแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับจากชาวอนาคตใหม่ของอ่างทองนะครับ เนี่ยตอนนี้มีป้ายคำว่าร้านปูมาขอไถ่บาปนะครับสวัสดีครับมาจากไหนครับ ได้ยินนะครับโอเคนี่ก็เป็นบรรยากาศข้างในสนามหลวงนะฮะซึ่งก็ เปิดให้ ผู้ชุมนุมนะครับ เข้ามาได้นะฮะนี่ตรงนี้ก็เป็นที่พักของประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ ชอบก็กดไลค์สวัสดีครับนี่นะฮะก็มี คนนำ อุปกรณ์ในการชุมนุมนะครับมีร่มมีแว่นตามีผ้าโพกหัวนะครับแล้วก็มีธงชาติมาจำหน่ายนะครับ เข้าไปเรื่อยๆเข้าไปพร้อมกันนะครับ ผมก็ไลฟ์จากช่องของเพจไทยอีนิวส์นะฮะซึ่งผมได้มาช่วย จัดรายการ ได้ประมาณ เข้าเดือนที่สองแล้วนะครับซึ่งก็เป็น ส่วนหนึ่งของการรณรงค์การก่อตั้ง พรรคเส้นทางสีแดงนะฮะซึ่งผมและเพื่อนๆเนี่ยได้ ไปจดจองชื่อนะครับไว้เมื่อตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ก็กำลังอยู่ในระหว่างขั้นตอนของการรณรงค์นะครับการจัดรายการนี้ก็เป็นการก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมในการรณรงค์การก่อตั้งพรรคเส้นทางสีแดงตอนนี้ผมถึงกลางท้องสนามหลวงแล้วนะครับก็จะเห็นว่า นี่นะฮะ ที่อยู่ไกลๆเนี่ยคือพระบรมมหาราชวังนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะฮะ ด้านหน้าของผมเนี่ยนะครับจะมีรถ นะครับรถเครื่องเสียงขนาดใหญ่นะฮะน่าจะเป็นรถสิบล้อแล้วก็มีประชาชนที่ใส่เสื้อดำแล้วก็โบกธงแดงเนี่ยนะฮะพร้อมกับธงชาติเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูเรื่อยๆนะสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีนะ เจอแฟนคลับก็ทักทายกันไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง เมื่อสักครู่นี้เนี่ย เพจไทยนิวส์อัปเดตนะครับซึ่งก็ เป็น ช่องสถานีที่ออกอากาศนะครับคือ ครับโดยที่ออกอากาศทาง เพจไทยนิวส์อัปเดตนะครับก็มีที่ตั้งอยู่ที่อิมพีเรียลลาดพร้าวชั้นห้านะครับซึ่งผมก็ได้ไปช่วยจัดรายการอยู่ เข้าเดือนที่สองแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยบรรยากาศสวยมากเลยนะครับ เนี่ยนะฮะภาพนี้สวยมากเลยนะครับ นะฮะจะขอพาทุกท่านนะครับเข้ามา บรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับเสมือนหนึ่งว่าท่านได้เป็นส่วนหนึ่งของการ เรียกร้องประชาธิปไตยร่วมกับนักศึกษานะครับ ถ้าชอบนะครับคลิปนี้เนี่ยอยากจะขอความกรุณานะครับช่วยกดไลค์แล้วก็แชร์ไปตามกลุ่มต่างๆด้วยนะครับเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็มีการปราศัยนะครับ แล้วก็ประชาชนก็ตอนนี้เนี่ยเฉพาะประชาชนที่อยู่ที่สนามหลวงเนี่ยนะครับดูด้วยสายตาเนี่ยนะฮะก็น่าจะเกินหมื่นแล้ว นะครับซึ่งคิดว่า พอใกล้ช่วงพลบค่ำเนี่ยนะฮะก็น่าจะ เต็มสนามหลวงนะฮะซึ่ง ผู้คนก็น่าจะล้นออกไปตรง สองฝั่งของถนนราชดำเนินนะครับ
อารยะขัดขืนแบบพวกน้องๆนักศึกษานี่
เนี่ยตอนนี้น่าจะเป็น นักศึกษาปราศัยนะครับมีคำว่าอารยะขัดขืนนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ
ถามว่าคนบนเวที
ขออนุญาตนะครับ
กลัวคนข้างล่างล่ะกลัวไหม
เนี่ยนะฮะ นี่ นะครับฟังการปราศัยไปพร้อมกันนะครับ
นะคะตรงนี้เนี่ยถ้าคุณหลบให้เราใช้ในพื้น
เนี่ยฮะอันนี้คือบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับจะเห็นว่ายังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลย แล้วนะฮะ เนี่ยอันนี้ก็คือ
ที่นี้มันสวยงาม
อากาศดีมากเลยนะฮะ
มันมีวิถีของประชาชน
นี่เป็นการชุมนุมครั้งแรก
ขนม
ของ
เล็กๆให้เรานั่ง
นักศึกษานะครับที่รวมพลังกับคนเสื้อแดงนะครับที่ตอนนี้แสดงออกอย่างเปิดเผยนะครับว่า เข้ามาร่วมชุมนุมกับนักศึกษาอย่างเปิดเผยแล้วนะครับ
แต่ ตอนนี้มันเอารั้วมาล้อมกลายเป็นสนามห่วงแล้ว
เนี่ยตอนนี้ ผู้ปราศัยนะครับกำลังพูดถึงเรื่องของสนามหลวงนะฮะน่าจะเป็นประเด็นในเรื่องของการทวงสนามหลวงคืนมานะครับ นะฮะ
พ่อแม่
นะฮะจะมีประชาชนที่ใส่เสื้อสีดำบ้างใส่เสื้อสีแดงบ้างนะครับแล้วก็จำนวนมากเนี่ยก็สวัสดีครับจำนวนมากก็เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้อง
เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของด้านหลังเวทีนะครับเป็นเวทีเคลื่อนที่นะครับ
วันนี้จะเป็นนาทีประวัติศาสตร์
ผมจะพาเดินไปให้ดูทั่วๆนะครับ
วันนี้จะเป็นนาทีประวัติ ศาสตร์จะเกิดอะไรขึ้น
จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยผู้
แต่ผมตอบได้ว่า
ผู้ร่วมชุมนุมนะครับก็ยืนชูสามนิ้ว
ผมตอบได้ว่าการเมือง วันพรุ่งนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
กับนักศึกษาที่เป็นผู้ปราศัยนะครับตอนนี้เนี่ยการนำ ตอนนี้เนี่ยการนำ
สถานที่แห่งนี้
การเคลื่อนไหวนะฮะก็ได้
เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์
การนำการเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยนะครับสวัสดีครับ
เมื่อ
ก็ได้
สี่ตุลาเมื่อหกตุลา
เปลี่ยนจากคนรุ่นหนึ่งนะฮะก็คือ
ที่นี่
กลุ่ม
มีคนเสียสละเพื่อประชาธิปไตย
แกนนำแล้วก็คนเสื้อแดงนะฮะได้ย้าย การนำเนี่ยมาเป็นอยู่ที่นักศึกษา
เมื่อพฤษภาสามห้าที่นี่
โดยสมบูรณ์แล้วนะครับ
มีคนเสียสละเพื่อประชาธิปไตย
นะฮะมีป้ายคำว่าขอโทษนะ
ปีห้าสามไปไม่เท่าไหร่
ตื่นเถิดไทยทั้งชาติไม่เป็นทาสตลอดไปนะครับ
ก็ที่นี่ก็มีความเสียสละเพื่อประชาธิปไตย
ถือได้ถือได้ อ่า ไม่ห่วงแล้วครับ
เมื่อย
แต่วันนี้ในวันนั้น
สวัสดีครับมาจากไหนกันเหรอครับ
มาจากพระรามสองครับ
ที่เขาต้องเสียสละเพราะเขาต่อสู้
พระรามสองนะฮะโอ้เยี่ยมมากเลย พี่น้องเสื้อแดงนะครับใส่หมวกนปชมาด้วย
ในวันที่เผด็จการยังเข้มแข็ง
มีคำว่า ตื่นเถิดไทยทั้งชาติไม่เป็นทาสตลอดไปนะครับสวยงามมากเลยนะครับ
แต่ในวันนี้ เราจะไม่มีเลือดไม่มีเนื้อ เรามากันมือเปล่าไม่มีอาวุธ
นะครับ ผู้ที่
มือแสดงหน่อยสิ
กำลังปราศัยอยู่เนี่ยนะครับก็คือน้องเพนกวินนะฮะ
เราไม่มีอาวุธ
กำลังปราศัยอยู่นะครับ
เราใช้สันติวิธีในการเคลื่อนไหว
น้องเพนกวินย้ำว่าเราไม่มีอาวุธนะครับใช้สันติวิธีในการเคลื่อนไหวนะครับ
แต่วันนี้ เราจะพิสูจน์ว่ามาแค่มือเปล่าก็ต่อสู้กับเผด็จการได้
บนเวทีเนี่ยก็มี น้องจ่านิวด้วยนะครับยืนข้างๆกับเพนกวินนะฮะแล้วก็มีการโบก
เพราะในวันนี้เผด็จการ ที่แล้ว
ธงชาติ ไปพร้อมกันด้วยนะครับซึ่งเป็นภาพที่น่าประทับใจมากนะครับ นักศึกษาเนี่ยได้รวมพลังเป็นหนึ่งเดียว
ผมขอ
นะครับเพื่อที่จะเรียกร้องประชาธิปไตยแล้วก็ขับไล่
ก่อนที่เราจะทวงคืน จรของเรา
การ ให้พ้นไปจากอำนาจนะครับ
ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ฟังการปราศัยของน้องเพนกวินนิดหนึ่งนะครับ
หากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงอย่าไปเข้าข้างเผด็จการมาเข้าข้างประชาชนเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีหน้าที่ดูแลแผ่นดินและแผ่นดินนี้เป็นของประชาชน
นะฮะก็มีผู้ที่ฟังคำปราศัยเยอะแยะเลย
ขออัญเชิญ
นะครับเนี่ยนะฮะ
ดวงวิญญาณวีรชนสิบสี่ตุลา
นะครับ
วีรชนหกตุลา วีรชนพฤษภาสามห้า
เดี๋ยวผมจะขยับไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะ
วีรชน
ให้ทุกท่านได้เห็น
ห้าสามพี่น้องเสื้อแดงทั้งหลายที่เสียสละไปนับร้อย
หรือว่าสัมผัสกับบรรยากาศเห็นไหมครับของการอ่าตรงนี้เนี่ยนะฮะจะชัดเจนมากๆนะครับ
หากท่านได้ยินเสียงตรงนี้
ครับสื่อมวลชนนะครับก็อยู่ตรงนี้นะฮะ
ขอเรียนเชิญมาสถิตกับพวกเรา
ใครที
เพราะวัน่นี้เป็นวันที่เรามาลั่นกลองเป็นวันที่เรามาสืบสานเจตนารมณ์ของท่าน
อยู่ในกรุงเทพหรือว่าทางจังหวัดใกล้เคียงนะครับสามารถที่จะเดินทางมาร่วมได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ก็ยังมีเวลาอีกมากนะฮะแล้วก็ฝนก็หยุดตกแล้วนะครับเห็นไหมครับ ฝนก็หยุดตกแล้ว แล้วก็ผู้ชุมนุมก็ปักหลักที่ท้องสนามหลวงแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ
และผมขอสื่อสาร ไปถึงใครก็ตามที่สั่งให้ลูกน้องใส่เสื้อสีน้ำเงิน
เนี่ยนะฮะ มี ประชาชนจำนวนมากนะครับ
เรียงแถว ห่อใส่เขาเขาหน่อยสิ
<laughs> เป็นกวินตอนนี้ก็แย่แย่ไปนิดนึงนะฮะว่าอาจจะมีคนที่ใส่ชุดสีน้ำเงินนะครับแฝงตัวเข้ามา
ผมเปิดหน้า ฟัง
ภายในที่ชุมนุมนะครับก็อยากจะขอให้ช่วยใครก็ตาม
ผมไม่ได้คุย ผมไม่ได้ตะโกนคุยอยู่กับพี่ๆที่ใส่ชุดน้ำเงินอยู่ตรงนั้นหรอกนะ
ที่อยู่ที่นี่นะฮะได้ช่วยดูแลความปลอดภัยเป็นหูเป็นตาให้กับนักเรียนนักศึกษาที่นี่ด้วยนะครับ
ผมจะขอตะโกนคุยถึงนายของพวกคุณ พลตำรวจโทภัคพงษ์ทองเทตาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลโปรดฟัง
เนี่ยนะครับ นี่
พลโท
เอ่อตอนนี้ก็เป็น
ธรรมนูญวิถีแม่ทัพภาคที่หนึ่งมึงจะมาฟัง
ตอนนี้ผมอยู่กลางธรรมศาสตร์แล้วนะฮะ
พวกคุณทั้งสองคน เป็นผู้ที่รับเป็นผู้ที่รับผิดชอบในการ
ชอบก็กดไลค์นะครับ แล้วก็แชร์ ไลฟ์นี้ออกไปนะครับ ผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ จะพยายามถ่ายทอดบรรยากาศของการชุมนุมที่ธรรมศาสตร์ให้ได้มากที่สุดนะฮะให้กับเพื่อนชาว Facebook แล้วก็ชาวโซเชียลเนี่ยที่อยู่ในต่างจังหวัดหรือว่าที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยที่ไม่สามารถที่จะเดินทางมา เป็นส่วนหนึ่ง นี้นะครับ จะเห็นว่า ผู้ชุมนุมนะครับประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นนักศึกษานะครับแล้วก็ผู้ที่มีอายุไม่เกิน สามสิบ นะครับซึ่งก็ น่าจะกำลังศึกษาอยู่นะครับแล้วก็หลังส่วนที่เหลือเนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะก็จะเป็น คนเสื้อแดงบ้างเป็นประชาชนทั่วไปบ้างเป็นผู้สูงอายุบ้างนะครับซึ่งหลายคนทีเดียวที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดสวัสดีครับยินดีครับ ยังยังยังฮะ นะครับมีแฟนคลับทักทายนะครับเนี่ยนะฮะ มีนักศึกษาจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็ ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะฮะซึ่งจะมีธงแดงอยู่นะครับก็ไม่แน่ใจว่ามีอะไรนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ อ๋อตรงนี้ ก็น่าจะเป็นในส่วนของการ ตั้งแผงกั้นนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ผู้ชุมนุมเนี่ยได้ รุกล้ำเข้าไปในพื้นที่สนามหลวง นะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนิดนึงนะครับ ซึ่งในความเห็นของผมเนี่ยนะครับผมเห็นว่า ทางกทมก็ได้อารมณ์อร่วยพอสมควรทีเดียวนะฮะในการเปิดพื้นที่บางส่วนนะครับเพื่อที่จะให้ผู้ชุมนุมเนี่ย เนี่ยนะฮะตอนนี้ก็ ผู้ชุมนุมก็ตะโกนนะครับชูสองนิ้วตะโกนขับไล่รัฐบาลแล้วนะครับออกไปออกไป อ้าวมีมีตรงนี้มีอะไรฮะมีการอ้าวผลักแล้วนะฮะผลักดันกันแล้วนะครับตอนนี้ผลักดันกันแล้วนะครับ ดันดันรั้วของธรรมศาสตร์นะฮะ ดันรั้วที่กั้นพื้นที่สนามหลวงนะครับลงไปแล้วนะฮะเนี่ยเข้ามาพร้อมกันเลยนะครับ เข้ามาพร้อมกันเลยนะครับเห็นเห็นเดี๋ยวผมถ่ายภาพให้เลยนะครับตอนนี้นะฮะตอนนี้เนี่ยผู้ชุมนุมก็ได้ทะลักเข้ามาในสนามหลวงแล้วนะฮะ นะครับนะฮะโดยที่มีเจ้าหน้าที่ ตำรวจเนี่ยนะฮะที่คอยดูแลความปลอดภัยอยู่ที่นี่เนี่ยได้เปิดทางให้นะครับอันนี้ชมกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตตอนนี้กี่โมงแล้วฮะประมาณเวลาประมาณสี่โมงยี่สิบนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเวลาประมาณสี่โมงยี่สิบนะครับรั้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสี่ยี่สิบนะครับรั้วของสนามหลวงเนี่ยก็ได้เปิดออกมาแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยประชาชนหลายหมื่นคนทีเดียวนะฮะกำลังกำลังทะลักเข้ามาภายในบริเวณสนามหลวงนะฮะเนี่ยดูกันสดๆเลยนะครับนะฮะแล้วก็รถปราศัยของ ครับแล้วก็รถปราศัยของผู้ชุมนุมเนี่ยนะฮะสวัสดีครับรถปราศัยของผู้ชุมนุมเนี่ยก็กำลัง เคลื่อนตัวเข้ามาบริเวณธรรมศาสตร์นะครับโดยที่ตรงนี้นะครับที่ที่ที่ผมแพนกล้องอยู่เนี่ยนะฮะจะเป็นรถของตำรวจนะฮะซึ่งได้เปิดทางให้นะครับเดี๋ยวผมจะไปดูนะฮะนี่นี่คือรถตำรวจที่เปิดทางให้นะครับผมแล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยก็ได้ชูสามนิ้วนะครับขอบคุณตำรวจนะฮะที่ได้เปิดทางให้นะครับสดๆเลยนะครับเวลาประมาณบ่ายสี่โมงครึ่งนะครับเวลาประมาณบ่ายสี่โมงครึ่งนะฮะรถตำรวจนะครับก็ได้ถอยไปนะครับแล้วก็กลุ่มสวัสดีครับแล้วก็กลุ่ม ผู้ชุมนุมก็ได้ทะลักเข้ามาภายในบริเวณสนามหลวงแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะสดๆกันเลยดูกันพร้อมดูไปพร้อมกันเลยนะครับ ดูไปพร้อมกันนะครับ นะฮะ ตำรวจ ก็ เปิดทางให้แล้วนะฮะไม่มีเหตุรุนแรงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับตรงนี้เนี่ยผมต้องขออนุญาตแสดงความชื่นชมมายังเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ผู้บังคับบัญชานะครับที่ได้สั่งการให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้ถอยเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับทางผู้ชุมนุมนะครับซึ่งณ ขณะนี้เนี่ยยังไม่มีเหตุรุนแรงอะไรเลยนะฮะแล้วก็ประชาชนจำนวนมากเนี่ยก็กำลังเดินอยู่บนสนามหลวงนะฮะพื้นที่ที่พวกเขาบอกว่าจะ มายึดสนามหลวงนะครับเพื่อทวงทวงคืนสนามหลวงให้เป็นของประชาชนนะครับเนี่ยก็จะเห็นว่าตรงนี้นะฮะตรงนี้นะครับที่ผมกำลังแพนอยู่เนี่ยจะเห็นว่ามีที่ตำรวจนะครับที่ในเครื่องแบบนะครับแล้วก็มีผ้าพันคอสีน้ำตาลเนี่ยนะฮะกำลัง เดินออกไปนะครับแล้วก็มีประชาชนเดินไปส่งนะครับอันนี้คือเดินไปส่งนะฮะไม่ไม่ได้มีเหตุอะไรนะครับกำลังเดินไปส่งนะครับ เป็นบรรยากาศที่ น่าชื่นชมมากแล้วก็มีพลังมากๆเลยนะฮะมาดูกันไปพร้อมๆกันนะครับยังไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ นะฮะตรงตรงนั้นเนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะที่กำลังเดินแถวออกไป นะครับเดินแถวไปอย่างเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ประชาชนก็เดินไปส่งนะฮะไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆเกิดขึ้นนะครับ ยังไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆ เกิดขึ้นนะครับทางตำรวจก็เดินแถวออกไปนะครับถ้าที่ผมดูด้วยสายตาเนี่ยนะครับก็น่าจะอยู่ที่ ประมาณ ประมาณสองร้อยคนนะครับประมาณสองร้อยคนนะฮะที่กำลังเดินออกไปเนี่ย นะครับนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในเครื่องแบบนะครับสวมหมวกไบเล่นะครับเครื่องแบบสีน้ำเงินเข้มนะครับมีผ้าพันคอสีน้ำตาลเนี่ยนะฮะก็กำลังทยอยเดินเท้าออกไปนะครับ ไม่มีเหตุไม่มีเหตุการณ์รุนแรงใดๆเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีประชาชนโบกมือให้กำลังใจด้วยนะครับ นะครับฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะฮะท่านใดที่อยู่ในกรุงเทพหรือในอยู่ที่ต่างจังหวัดนะฮะใกล้เคียงนะครับ ใครที่เดินทางได้เนี่ยมาเดินทางเข้ามาภายในธรรมศาสตร์นะครับ หรือว่ามาพร้อมกันที่สนามหลวงก็ได้นะฮะที่นี่เนี่ยพวกเราจะปักหลักกันถึงเช้านะครับตามที่แกนนำนะฮะซึ่งก็ได้แก่น้องเพนกวินน้อง น้องรุ้งนะฮะคุณทนายอานนท์น้องไม้นะฮะได้ประกาศไว้ทางหน้าเพจนะครับว่าคืนนี้เราจะปักหลักกันที่นี่นะครับแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเนี่ยจะได้เดินขบวนไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ เพื่อที่จะ เรียกร้องให้มีการ ยุบสภานะครับเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นต้นนะครับผมผมขออนุญาตวางสายไปก่อนนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีสายเข้ามานะครับดังนั้นฝากนิดนึงนะครับใครที่ ดูอยู่นะครับมาร่วมกันชุมนุมที่นี่นะครับแล้วก็ค้างคืนที่นี่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ